สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการ set up ระบบ บันทึกและก็ถ่ายทอดสดนะครับ จะมีพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะครับ สำหรับระบบนะครับการ set up ระบบเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ระบบ OB นะครับ ก็จะใช้กล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็มี กล้องที่อยู่ด้านหน้านะฮะกล้องที่อยู่ด้านหน้า ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะ ถ่ายช่วงที่ รับเครื่องราชนะครับแล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะจับพิธีกร นะครับส่วนกล้อง ที่เห็นด้านนี้นะครับ ผมจะใช้ Handycam ตัวเล็กนะครับแล้วก็ วางอยู่บน ตัว auto pan นะครับซึ่งจะใช้รีโมทคอนโทรลนะครับใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้ นะครับ จะใช้รีโมทคอนโทรลในการควบคุมนะครับควบคุมจากระยะไกลนะครับ ก็สามารถที่จะ ควบคุมได้นะครับนี่ สามารถควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใช้คน นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะอยู่บนนู้นนะครับอันนี้จะเป็นมุมกว้างนะครับอันนี้ก็จะ ตั้งนิ่งนะครับ เป็นมุมกว้างนะครับกล้องที่อยู่ข้างบนนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมกว้างลักษณะนี้นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูระบบนะครับระบบก็ ภาพทั้ง4กล้องเนี่ยนะครับ ก็จะมาเข้า switcher ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ switcher ตัวเล็กนะครับ เป็น Device Well HDS 7105 นะครับตัวนี้นี่ผมชอบมากเพราะว่าไม่เคยงอแงเลยนะครับ ได้ทุกงานนะครับ แล้วก็จาก switcher เนี่ยเราก็จะผ่าน Capture Card นะครับ ซึ่ง ผมใช้ของ Advanced Photo System นะครับ ผ่าน Capture Card หลังจากนั้นก็จะเข้า มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ผมจะใช้โปรแกรม vMix นะครับ ในการ operate นะครับ ทั้งบันทึกแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับจะใช้ vMix เป็นหลักนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับระบบเสียงเนี่ยก็ดึงเสียงมาจาก ห้องประชุมนะครับเครื่องเสียงห้องประชุมนะครับมาเข้า Audio Interface ตัวนี้นะครับ เข้า Audio Interface ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต่อสาย USB Type C นะครับ แล้วก็มาเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านหลังพอร์ตเนี่ยก็จะมี อันนี้จะเป็นสายแลนนะครับ สายแลนเนี่ยก็สายอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น USB นะครับ 3.0 ที่มาจาก Capture Card นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สาย USB ที่มาจาก Audio Interface นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต HDMI ที่ต่อจากไปยังจอมอนิเตอร์นะครับ จอคอมนะครับ แล้วก็เพื่อความคล่องตัวนะครับ ผมก็จะใช้ wireless นะครับ จะใช้ wireless 2ชุดนะครับ wireless ภาพนะครับ ก็คือด้วยระยะ ห้องประชุมเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ไกล เพราะฉะนั้นถ้าลากสายเนี่ยนะนู่นอยู่ไกลนู่นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าลากสายเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ wireless ทำงานนะครับ แต่ทีนี้ wireless เนี่ยเราก็ต้องดูว่าในระบบที่เราทำงานเนี่ยนะครับ มันไปกวนกับสัญญาณ ไมค์ลอยเขาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราตั้งสัญญาณก็พยายามที่จะ อย่าให้มันชนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ นะครับ ระบบ OB นะครับ OB ทั้งบันทึกแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับ เป็นพิธีการในห้องประชุม ลักษณะนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับผู้จ้างงานผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูผลงานการถ่ายทอดสดการบันทึกภาพนะครับที่เพจที่นี่กระบี่นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube Walan World Channel นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ